ก็Alice is Dead เนี่ยนะคะ ก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาเล่นFive Nights at Freddy's 2ก่อนแล้วกันนะคะโอเค ก็มาเล่นแทนๆกันไปก่อนนะ คืนที่2ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลอ่ะเฮ้อโทรศัพท์เจ้าเก่าก็โทรมาไม่ฟังวางสาย เราจะทำตาม เราไม่ควรร้องเพลงนี้ต่อสาธารณชน เพราะเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อเอานะคะ ก็ขออภัยด้วยนะที่เล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เกมชื่ออะไรนะ อ๋อ Alice is Dead ยังไม่จบนะคะเขาเห็นว่า episode 3เนี่ยก็จบแล้วนะ ก็ไม่ spoil หรอกว่าจบยังไง ก็จบอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละฮะ <laughs> ก็เป็นเกมที่สนุกค่อนข้างสนุกเลยนะ แต่ว่า คือมันมีปัญหารันก็เลยมาเล่นเกมนี้ก่อน ก็ลงอันนี้แทนก่อนละกันเนาะ เราก็ซวยตั้งแต่คืนที่2เลยนะคงพอไม่ค่อยได้ดูกล้องสินะว่าตัวนี้มันไม่อยู่แล้วนะ อะไรประมาณนี้ ยังอยู่ครบ กระทิงแดงแหมก็ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลอ่ะ เมื่อไหร่จะตีหนึ่งอะสหายข้านี่ใส่หน้ากากมีรอเลยจุงบุจุงบุมีน้องๆหลายคนนะคะ ก็เฮ้ยหน้ากากยังไม่ใส่ ให้เคล็ดลับรันมาเยอะเลยนะ บอกว่าพี่ครับบีบีกับทอยชิก้าเนี่ยต้องใส่หน้ากากนานๆหน่อยมันถึงจะไป โอเคฮะ ส่วนมีน้องคนนึงบอกว่าหุ่นในภาคนี้ต้องมีทอยนำหน้าโอเคค่ะ อันนี้พี่ก็ อุ้ยโอ้บีบี แต่ก็รู้มาพองสังเกตแล้วนะ เพราะว่าแมงเกิลก็มา เพราะว่า พี่ก็ชอบเกมนี้พอสมควรเหมือนกัน ถึงขนาดเปิดเพจแค่ตัวละครเลยนะแหมใครอยากลองโลกับรันก็มาได้เลยฮะ เพจ Freddy Fazbear Five Nights Freddy in Thai นะฮะ แล้ว ก็ไปหามาเล่นกับรันได้นั่นเองนะแหมเกินหายเกินหายเกินหายเกิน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 มาเกินมาใช่ไหมโอ้โหชิคชิคกลับไปซะกลับไปซะเธอกลับไปเอาลูกตาจากคัพเค้กมาใส่ดีกว่านะเธออย่ามายุ่งกับเราเลยเธอไปดีกว่านะแสบตาใช่ไหมล่ะเราเปิดไฟฉายตากบเนี่ยฮะ หลันลันเป็นผู้ผลิตสารไฟฉายตากบใช่นะกบแมวกบแมวใครไม่เคยดูรัน stream ครั้งแรกจะไม่รู้นะคะว่า สารไฟฉายตากบมันต้นกำเนิดมาจากอะไร นั่นนั่นนั่นกอดโรตีกอดโรตีนั่นเธออย่าเข้ามานะเธอไปสิ เธอไปสิ ทำไมเธอไม่ไปอ่ะเราอุตส่าห์พูดแล้วเปิดไฟฉายอัดหน้าเธอเลยนะ เธอก็รู้ดิว่าเราไม่ชอบเป็ดน่ะเราชอบไก่นะ KFC อร่อยดีอีอีแอม เธอไปสักทีสิ ไปสิเดี๋ยวกล่องเพลงมันหมดนะท่าน ไปแล้ว ขอมีน้องมองก็ให้ทิปรันมาอีกนะคะว่าถ้าเสียงเพลงอย่างนี้แสดงว่าต้องมีตัวอะไรมาแน่นอน แน่นอนแหละค่ะด้วยกันแน่นอนแน่นอนเลยค่ะด้วยกันหมุนกล่องดนตรีไว้เลย บีบีใช่ไหม บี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 เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าเลยนะบีบีเอ๋ยอย่ามายุ่งกับหนูอะ ก่อนดนตรีนี้ต้องหมุน หมุนเป็นตามระยะเวลา คือไม่อยากให้คนที่อยู่ในกล่องมาออกมานั่นเองนะคะ ก็กดจะหมุนอีกรอบตื้อเฮ้ย อย่านะ <laughs> ชิก้า บอกอย่ามา อย่ามานะ <laughs> สองตัว อย่า คำคืนที่ยังอีกยาวไกล อย่ามายุ่งกับเรา <laughs> ใครมาอีกล่ะเนี่ย เปิด <laughs> ชิก้าย้ายที่ทำไม <laughs> ไม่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 บีบีไม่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 โอ้โหเฟดดี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าบีบีกลับไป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 เฟดเฟดกลับกลับกลับโอ้ยพวกนี้เลย โอ้โห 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 โอ้ยกล่องดนตรีก็มาอ้าอ้า ว้าย ไม่ไม่เอา อย่าขำอย่าขำเราอย่า ไม่ไม่ใช่ใช่ไม่ได้ <laughs> เข้ามาทุกตัวเลยไม่เอา ไม่ช่วยด้วยเรายังไม่อยากตายแล้วจอร์ดกดอะไรไม่ได้เลยบีบีอย่าทำนี้กับเราตายแน่นอนเลยค่ะด้วยกัน ชิก้า เฮ้ยนายนะ นายนั่นแหละพัดลม เรามาคุยกันดีกว่านะ นายก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ภาคแรกแล้วใช่ไหมพัดลม เรารู้นะนายรู้ชะตากรรมของเราใช่ไหมว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นน่ะนายก็บอกใบ้เราหน่อยสินี่มันก็ตี 1แล้วนะ แบตไฟฉายแล้วก็ยังเหลือเต็มอยู่นะแต่ว่าเรากังวลว่ามันจะเกิด ภัยอยันอันตรายขึ้นมาเหมือนตะเกียรับเละเลยอะตี 3 <laughs> ฮัลโหลเมย รู้หรือเปล่าตัวอะไรมันจะมาหาเราตัวแรก อะไรนะขอมาอีกทีสิ เดี๋ยวเดี๋ยวพัดลมขออีกรอบนึง พัดลมแกพูดอะไรของแกเนี่ย ก็รู้สึกสับสนวุ่นวายนะคะตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบมือไม้สั่นไปหมด ขนลุกชันเลยนะผม ตัวอะไรเดี๋ยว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 เธอหยุดตรงนั้นหยุดโอ้โหพัดลมแกนี่พูดโคตรตรงเลยเนี่ยกลับไปซะชิก้าเรายังไม่อยากเจอเธอนะ กลับไปเถอะเรามีไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมาอีกล่ะ เฟดดี้ไม่เอา ไม่เอาทอยเฟสอ่ะคือยังไม่โดน โอ้โหมาทุกตัวเลยหรือไงเนี่ยเราไม่อยากโดนตุ้ยตูดตอนนี้นะคะเขาบอกว่านายเป็นอาเบะนะไม่เอาไม่เอานะเธอถอยหนีเราไปเถอะนะเธอนะขอร้องเถอะขอร้องก่อนดนตรีเราก็ยังไม่ได้ขายร้านเลยเลย please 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 โอ้ยอยากเข้ามาใกล้ไปเร็วเปิดไฟฉายจนเบื่อนะเนี่ย ไป ไปเถอะ ไปเถอะนะ โอ้ย โอ้ยไปเถอะไปเถอะ โอ้ยไปเถอะนะ เปิดไฟฉายไล่แล้วเนี่ย อย่ามาหาเราเลย โอ้ยโลอะไรไม่เอา ไปแล้วกัน อะไรก็เนี่ย ไม่ ออกไป เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ้โหโอ้โห ดีมากชิก้าไปเถอะลูก อะไรมาอะไรมาอีกอะไรอีกไม่มีไขลานสิรออะไรโหนึกว่าจะตายแล้วขอบคุณมากเลยอาเบะที่แมว อะไรใครมาใครมา โอ้โหฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มาไหม What is the fox say ตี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 ไปเถอะฮะวิฟ็อกฟ็อกฟ็อกไปไหนแล้วอะฟ็อกฮะไฟฉายเปิดไปได้ ปักโอ้จิก้าไม่เอา หมุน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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นไฟฉายอย่าทำอย่างนี้กับเราสิเฟสอาเบะไปไกลๆเลยนะ เธอจะมารับเละอะไรเราเธอจากเราไปเถอะ เราไม่อยากคุยกับเธอแล้วไปซะ Back off What เสียงอะไรอะ ใครค้นอะไรอยู่เธอ โอ้ยไปเธออย่ามายุ่งกับเรา ใครมาโอ้มาหัวเราะอะไรไม่เอา <laughs> อะไร โอ้ย อย่ามายุ่งกับเรา โอ้โหเบสกลับไปตี 4แล้วตี 4แล้วให้เราร้อนพ้นไปเถอะฮัลโหลฮัลโหลอะไรกลับไปบอลบอลเอ้ยบอลลูนบอย กลับไปเถอะนะเราก็รู้ว่าเรารักกันมานาน เนี่ยนะเราเปิดไฟฉายได้เลยเนี่ยแบตเราก็จะหมดแล้วเนี่ยเธอ กลับไป ไม่เอาโอ้ยไม่เอามาใกล้ขนาดนี้ <laughs> ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเปิดไฟฉายไม่ได้อีกแล้ว อุ้ยอะไรนะโอ้โหมันบังคับกล้องเราลงอ่ะ อุ้ยอุ้ยทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเปิด ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวป้าไม่เปิดกล้องไม่ได้ เมื่อกี้เปิดกล้องไม่ได้อะนะผู้ชม สะพรึงมาก โอ้ยไปเขาแล้ว เยี่ยมยอด หมุนไขลานสิรออะไร เร็ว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 พับเพจพับเพจกินหน้าออกมาทำไม ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ6 โมงเถอะนะ6 โมงเถอะ ไม่ใช่ว่ารันเปียลืมอ่านนะไม่เอานะเธอ นั่นนั่นนั่นใครมาใครมาไม่เอา อุ้ยโอ้โหฟอกฟอกฟอกไม่เอาลูก กลับไปเถอะนะเฮีย เรารักเฮียนะ เรารักเฮีย กลับไปเถอะนะ Get out get out get out of this place ไปเลยนะกลับไปยังหลุมของเฮียเถอะนะ เรากลัวแล้ว เฮ้ย เฮียใจดีกลับไปแล้วใช่ไหม ขอบคุณมากเลย เราได้ยินเสียงเกิน เกิน เกิน เกินแมว เกินกลับไปเถอะนะ เราก็รักกันมานาน ขอบคุณมากเลยนะ แหม เธอนี่ไม่เอานะ ผู้หญิงสองคนนี้นี่ มาสลับกันทำไม ไปเถอะนะ เยี่ยมมาก เรารู้ว่า อ้าวบอกแล้ว ขอบคุณมาก <laughs> คืนที่สามไม่เอาแล้วได้ไหมรันเปียวเหนื่อยแล้ว โดนตุ้ยตูจนเหนื่อยเลย อะไรเนี่ย ฮัลโหล อุ้ย ไอ้นี่มันบอลนี่ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่านี่Easter egg เหรอ อูอย่าหันมามองหน้าเราได้ไหม อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์วันนี้ เราก็รู้จักกันมาแล้ว เอ้า เราเป็นเฟรดดี้เหรอเนี่ย เธอจ๋าอย่ามองตาได้ไหมอุ้ย เสียงอะไร เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว It's me ฉันเอง คืนที่สอง ก็รันรู้สึกเหนื่อยแล้ว ก็คืนที่สามขอพักก่อนนะค่ะก็กรีดร้องไปพอสมควรนะคะท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ของรันเปียนะคะ รับโทรศัพท์ไม่รับ โอเคก็ขอคลิปหน้าก็อาจจะเป็น Alice is Dead นะคะทำไมออกเซ่ๆตลอดเลยก็ขออภัยด้วยนะ ก็วันนี้ก็บายเมียว